สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูมะละกอนะคะ พันธุ์แก้วกลางดงค่ะ เป็นพันธุ์ที่น่าปลูกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งต้นเนี่ยสามารถที่จะแตกได้หลายยอดเลยนะคะ อย่างให้ดูต้นนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นมะละกอพันธุ์เตี้ยด้วยค่ะ จะให้ดูดอกนะ แล้วก็ติดลูกแล้วนี่ นี่ ติดลูกแล้วนะคะ แล้วก็นี่ก็คือกิ่งเขาอีกกิ่งหนึ่งนะคะ ก็จะมีเป็นดอกนะคะ เป็นยอดมาแบบนี้ค่ะ นี้เราก็จะให้ดูที่กกนะคะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยโอ้โหแตกกิ่งก้านเยอะมากๆเลยนะคะ มีทั้งกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ แล้วก็รู้สึกว่าใบเนี่ยจะเยอะเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเด็ดใบออกบ้างนะคะ เพื่อไม่ให้มีความรกค่ะ ใบที่เหลืองๆนะคะ ก็เด็ดทิ้งไปบ้างนะคะเนี่ย เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ติดลูกตั้งแต่เล็กๆเลยแบบนี้นะคะ มะละกอพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ลูกยาวนะคะ แล้วก็น่าปลูกมากๆ ต้นหนึ่งก็คือ กิ่งก้านเนี่ยแตกเยอะมากๆ ไม่เหมือนมะละกอพันธุ์อื่นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นพันธุ์ที่เตี้ยมากๆด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นมะละกออีกสายพันธุ์นะคะ ที่ดาวมาแนะนำค่ะ น่าปลูกมากๆ ท่านผู้ชมก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะ สำหรับพันธุ์นี้เลี้ยงดูก็ง่ายๆค่ะ ช่วงนี้ดาวก็รดน้ำนะคะ อย่างที่สูตรบำรุงไปหลายๆสูตรก็ลองๆเอามาใช้กันดูได้นะคะ นี่ กิ่งนะคะ อันนี้เป็นกิ่งสาขาเขาค่ะ อันนี้กิ่ง ที่เป็นกิ่งหลักนะคะ ยอดหลัก อันนี้ยอดสาขา ก็ลองหามาปลูกกันดู สวัสดีค่ะ